ตอี้เดย์ตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วคุริโก้ป็อกกี้เราเนี่ยเราอยู่บนโลกนี้มาปีนี้พอกีที่น้อยหนึ่งแต่ว่าเราเริ่มจัดงานที่เป็นงานป็อกกี้เดย์จริงๆเนี่ยปีนี้พอบรอบปีที่24นะฮะวันแรกที่จัดคือ10 24ปีที่แล้ววันที่1 1เดือน11นะครับและถ้าดูจริงๆวันนั้นที่เราจัดปี1999นะครับมันตรงกับปีเฮเซที่11พอดีของญี่ปุ่นก็เลยเป็น11 11 11 เราก็เลยเอาสัญ,ญลักษณ์ของเลขหนึ่งซึ่งมันบังเอิญมีคาแรคเตอร์ที่มันตรงกับตัวเลขหนึ่งพอดีนะครับก็เลยมาเป็นสัญ,ญลักษณ์ของวันป๊อกกี้เดย์นะครับแล้วหลังจากนั้นนอกเหนือจากที่ญี่ปุ่นเรา็เซเลิมฉลวันป๊อกกี้เดย์เนี่ยมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอาจจะมีในช่วงของสถานการณ์โควิดที่เราไม่ได้จัดงานนะครับก็อาจจะดูเราหายไปนิดหนึ่งนะครับแต่ได้ยินดีว่าปีนี้เราได้กลับมาจัดงานนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับงานป๊อกกี้เดย์จริงๆแล้วเป็นการเลฉลิ ที่เราจะส่งต่อความสุขให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่เราชอบอยู่นะครับแล้วลุมสาวชาวญี่ปุ่นก็จะซื้อปอกกี้นี่แหละครับไปให้กับคนที่ตัวเองรักในวันที่เป็นวันที่11/11นะครับในงานนี้เราก็เลยจัดทีมปอกกี้เดย์กลับมานะครับแต่ผมว่าปีนี้เราพิเศษตรงที่ว่านอกเหนือจากการเฉลิมฉลองวันปอกกี้เดย์แล้วเนี่ยเรานําเอาปอกกี้รสชาติใหม่สรสชาติครับก็คือบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตกับสตรอเบอร์รี่ที่โยเกิร์ตเนี่ยมา ทำซอฟต์ลอนช์ในงานนี้ด้วยนะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นครั้งแรกที่ตรุกรกมเมืองไทยเราเอา p o อ k กี้คาเนะครับมาอยู่ในที่แห่งนี้ด้วยนะครับฟ็อกกี้คาเคืออะไรคือการรังสรรค์เอาตัว p o อ k กีมาคูก่ก,กับเมนูเครื่องดื่มต่างๆครับในงานนี้เราก็จะได้เห็นเครื่องดื่มประมาณ5ประเภทนะครับที่เราเอา p o อ k กี้มัทฉะสมมุตินะครับมาผสมกับตัวที่เป็นมัทฉะนิ้วจริงๆะครับแล้วก็ได้ดื่ดอกความอร่อยไปคู่กัน ที่มาที่ไปนะครับนี่คืความตั้งใจเราของในการท่องเที่ยวในปีนี้ครับ ใช่ครับคือก็อย่างที่ผมเล่าบนเวทีคือคือเราจะเวลาเราจะดูซีซรีส์ดูการ์ตูนลแล้วเราจะกินขนมไปแล้วก็ป๊อกกี้ก็เป็นหนึ่งในขนมอยู่ด้วยใช่เพราะว่าเมื่อก่อนจะติดรถซาวนีเริ่มไปหนึ่งแถวก็เริ่มดูวันปีจนตอนนี้ก็ดูจนมาหลายปีแล้วครับก็ต้องแบจัความ,าไ,มได้อย่างวันนี้เป็นไงบ้างวันี้เนไทำอะไรบ้างเริ่มแรกก็ะร้องเพลงแล้วก็ไปเล่นอะไรนะแข่งกันกินนะครับ แล้วเราก็เกือบลืมตัวไปว่าต้องมีสื่อภาพมันจะต้องสวยด้วยคุณลืมแล้วผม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 ไปจอยครับแล้วมันก็จะมีเล่นคีิปบล็อกบี้ก็เ็หลายอย่างนะว่าถนนจะมีมีบูธคาเฟ่ก็ได้ทำเงินด้วยได้ได้ทำเงินด้วยนอกจากงานของพี่เดย์แล้วของพี่จะมีกิจกรรมอะไรพิจํา ครับอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับที่หน้าห้างลาอนเซ็นทรัลเวอร์แห่งนี้นะครับเราก็จะมีการล็อกช์ตัวงานที่เรียกว่าคุริโกะเดอจอยออฟแฮปปี้เนสนะครับจะเป็นงานที่เราตั้งบูธอยู่ตรงลานด้านนอกตั้งยาวเลยตั้งแต่วันที่23เดือนนี้พอจะถึงต้นปีหน้านะครับก็มามา,มาร่วมงานกับเราได้นะครับและนอกเหนือจากพื้กที่แล้วภายใต้คุริโกะจริงๆแล้วเรามีสินค้าหลายประเภทนะครับมีขนมหลายแบรนด์มากนะครับมีไอศครีม แล้วก็มีสินค้าใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งนำออกตลาดเมืองไทยในปีนี้ก็คือนมอัลมอนครับก็คือจะมาเต็มทุกรูปแบบครับพร้อมกับนั้นผมคิดว่าสื่อหลายๆท่านท,านทราบอยู่แล้วว่าผู้เป็นโลกรุ่นไทยถ้าไปเที่ยวโอซาก้าคาริโกเรามาอย่างโอซาก้าทุกคนต้องไปถา่ายรูปกับป้ายคริโกนะครับป้ายนั้นเราเรียกว่าโกอินมาร์ครับคือการก้าวเข้าไปสู่เส้นชัยครับง้นงาน เดี๋จอยเอาครับที่เนชเราก็จะนําป้ายโฟอินมาร์เนี่ยมาจําลองอยู่ที่นี่มีป้ายที่มีความใกล้เคียงกับที่อยู่ที่ดงตองดุลีที่โอซาก้ามากๆกับก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆคงจะให้ความสนใจในการ,รถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมพูดเราก็ฝาก้วยครับเห็นว่านอกจากนนี้ที่เราถือว่าันเป็นกสูจน์ในตลาดแกบทึกเลยกนี่เองจางชัยครับใช่ครับ,ร,บรวมถึงเดี๋ยวจอยเอาครัพี่เนชเราก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง ก็ลองติดตามดูครับมาดีใจครับที่มีคนมาให้กำลใจยอะขนนีครับแมันพอมันยิ่งเยอะมันยิ่งสนุกมันยิ่งแบบมีแรงแล้วก็ยิ่งสนุกมาก ก็ขอฝากปกคีเดลด้วยล้วกันนะครับก็ผมว่าแฟนๆก็ได้มาร่วมกิจกรรมเราบ้างแหละแต่สำหรับบังคนที่วันนี้จะติดธุระภารกิจไม่ได้มาวันวันหน้าก็มีกาสพี่ถึงวันไหนนะครับวันนี้ครับคือวันนี้วันนนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับก็มีนบบบุ๊คคาเฟ่เมื่อกี้อร่อยมาก